ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคมนะครับ สถานการณ์บ้านเมืองเราก็ยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ยังเผ็ดร้อนตามเดิมนะครับ วันนี้คุยกับอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คุณเทพไทเสนพงศ์นะครับ สวัสดีครับ พี่เทพไทครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็หรือเรียกง่ายๆก็คือพี่เทพไทรายวันก็ได้นะฮะเพราะว่าพี่เทพไทดังมากออกทุกช่องทุกสื่อเจอหน้าพี่เทพไทตลอดเลยฮะ
คุณว่างงาน
พี่เทพไทวันนี้ โอ้ย เยอะแยะของก็มีขายนี่กาแฟก็มีนี่กาแฟเทพไทยอ่ะ พี่เทพไทย
คนว่างงาน ฮะ
วันนี้จะคุยประเด็นเรื่องนี้นะครม.2ครม.อิง2มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ ครับ
เริ่มที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณแพทองธารนี่เหมาะกับกระทรวงวัฒนธรรมไหมครับ
เหมาะที่สุด <laughs> ถ้าเอาความรู้ความสามารถนะ ผมถือว่าเหมาะที่สุดจริงๆเนี่ยเขาควรเป็น ตั้งนานแล้วควรเป็นตั้งแต่ยุคนายกเศรษฐา คือตอนนั้นถ้าหากว่ายุคนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกแล้วก็ให้ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เป็นรัฐมนตรีสักกระทรวงกระทรวงไหนก็ได้ แต่ว่าโอเคกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาเหมาะสมที่สุดตอนนั้นเขาเป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ ก็น่าจะอยู่กระทรวงนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้เป็นการฝึกงานเป็นการหาประสบการณ์เป็นการให้ทำให้รู้ระบบระเบียบราชการ มันเวลาขึ้นมาเป็นนายกมันจะได้คล่องตัว นะไม่ได้มืดสิบทิศ แต่ว่า พอตอนนั้นเขาไม่เป็นแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะเป็นนายกเลยหรืออะไรหรือไม่พร้อมอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าในวันที่ เขาจะปรับครม.ผมก็แสดงความเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเขาจะ ได้ข่าวว่าเขาจะให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยควบ กระทรวงกลาโหม
อุ้ย
ซึ่งผมก็แสดงความเห็นว่าอย่าควบเลยกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะหนึ่งเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าทัศนคติของนายกอุ๊งอิ๊งต่อทหารต่อกองทัพเนี่ยมันไม่ดีเห็นจากกรณีคลิปหลุด
นัก
ที่พูดดิสเครดิตหรือไปใส่ร้ายแม่ทัพภาคที่สองและกล่าวหาว่ากองทัพเนี่ยอยู่ฝ่ายตรงกันข้าม
ครับ
ซึ่งผมว่าถ้าหากว่ามาควบตำแหน่งนายรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมันทำให้ทหารเนี่ยขาดความเชื่อมั่น
พี่เทพไทแสดงว่าข่าวลือที่ออกมาตอนแรกเนี่ยว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันนี้เป็นข่าวจริงสิไม่ใช่ข่าวลือ
ก็ตอนนี้ก็เป็นข่าวเขาปล่อยข่าวกันมา ว่านายกอุ๊งอิ๊งจะควบไง
ทำไมเขาถึงกล้าตั้งอุ๊งอิ๊งอะฮะเหตุผลคืออะไรฮะในเมื่อตอนนั้นเนี่ยคนเขาก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณคนละพวกกับทหารแล้วคุณจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยังไงอะฮะ เขาคิดอะไรอะฮะกุนซือของทักษิณอะฮะ
ตอนนั้นก็คงคิดว่า ดิวกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันยังไม่จบไง ก็เอาอุ๊งอิ๊งไปรักษาการเสียก่อนสัก 2-3 เดือน พอสุดท้ายมันโดนกระแสว่า
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีปัญหาเรื่องทัศนคติต่อกองทัพ ก็ไม่ควรจะเป็นพอไม่ควรจะเป็นก็ตำแหน่งกระทรวงกลาโหมว่างอยู่เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ตอนนี้มันว่างไงแล้วเขาก็เลยไปควบ กระทรวงวัฒนธรรมเสีย นะครับเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ฟังว่าการปรับครม.อุ๊งอิ๊ง2ครั้งนี้เนี่ย จะบอกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีหรือไม่เนี่ย มันเป็นเรื่องของการปรับภายใต้เงื่อนไขทางการเมืองเนี่ยง่าเงื่อนไข คือหนึ่งเนี่ยปรับเพื่อต่อดิวกับอำนาจ อนุรักษ์นิยม ที่ก่อนหน้านี้มีดิวพิเศษกัน เที่ยวนี้ก็
อดีตนากาวี
ต่อดิวใช่ต่อดิวเพื่อที่จะเว้นว่างเอาไว้ให้กับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยส่งคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เพียงแต่ว่าไอ้แคนดิเดตที่จะส่งมาเนี่ยคุณสมบัติมันยังขาดอีก3
อืม
เดือน นะมันก็เลยเว้นวรรคเอาไว้เว้นช่องว่างเอาไว้ซึ่ง เป็นการไม่บังควรเป็นอย่างยิ่งเพราะ การที่นายกรัฐมนตรีจะทูลเกล้ารายชื่อเพื่อให้ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยเนี่ย มันต้องเสนอเต็ม ไม่ใช่เว้นวรรคอยู่เช่นนี้เว้นวรรคเช่นนี้เนี่ยก็ต้องถามว่าทำให้มันไม่สมบูรณ์
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเสนอเต็มทุกกระทรวง เว้นแต่ หลังจากโปรดเกล้าแล้วเนี่ยรัฐมนตรีว่าการลาออก รัฐมนตรีช่วยจึงจะรักษาการแทนได้จะรักษาการแทนกี่ปีก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับจงใจให้ว่างไง ไม่ทูลเกล้าชื่อ แล้วค่อยทูลเกล้าตอนครบ3
อืม
เดือนตอนที่รัฐมนตรีกลาโหมที่ตัวเองต้องการหรือเป็นไปตามดิวเนี่ยครบคุณสมบัติแล้วก็เสนอใหม่ ไอ้อย่างนี้ก็ต้องตั้งคำถามว่าเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือไม่
อืม
คุณคิดจะเสนอวันไหนก็ได้คุณจะไม่เสนอก็ได้อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่บังควร แต่ว่ามันเป็นเรื่องของดิวกันนะปรับครม.เพื่อดิว
โอเค โอเค ก็ถือว่าไม่เหมาะสมอะฮะเพราะว่าอยู่ๆก็จะมีครมฟันหลอเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อุบาทว์ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในสถานการณ์ที่ชายแดนกัมพูชากำลังเข้มข้นอยู่ก็ไม่ควรจะเว้นว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทีนี้ยังไงต่อครับพี่ข้อ2อืม
ข้อ2เนี่ย ก็คือ เป็นการปรับ เพื่อต่างตอบแทนพรรคร่วมรัฐบาล นั่นก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลต่อรองกันบางพรรคจะถอนตัวบ้าง
อืม
บางพรรคก็บอกให้เปลี่ยนตัวนายกบ้าง พรรคเพื่อไทยก็มีกระดูกอยู่8ชิ้น ที่ยึดมาจาก พรรคภูมิใจไทย ก็โยนกระดูกนี้ให้พรรคร่วมรัฐบาลไงพรรคร่วมรัฐบาลก็ไปนอนแทะกระดูกกันได้คนละชิ้น2ชิ้นก็หยุดไง
เออ
หยุดแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลต่อไปเราก็เห็นนี่
อืม
บางพรรคเนี่ยนะมีรัฐมนตรีว่าการ4กระทรวงอ่ะ บางพรรคในพรรคเล็กๆ
อา
พรรคเล็กๆเนี่ยมีรัฐมนตรีว่าการเกรด A 2กระทรวง
อืม
แล้วก็พรรคอื่นๆก็แจกหมดคนละ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลมี3เสียง4เสียงแจกเก้าอี้หมดเอาเก้าอี้ล่อหมด เพื่อทำไงได้มัดใจเพื่อที่จะให้ร่วมรัฐบาลต่อไปอันนี้ก็เรียกว่า
อา
ปรับต่างตอบแทน3 เนี่ยปรับเพื่อเอาใจกลุ่มการเมืองในพรรค
ครับ
คือในพรรคเพื่อไทยเขาก็มีกลุ่มการเมือง เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นหน้าตาของคนในพรรคเพื่อไทยที่มาเป็นรัฐมนตรีกันบางคนก็เด็กที่ อดีตนายกที่อยู่แดนไกลฝากมาบ้าง บางคนก็เป็นหลาน
อา
ของกระเป๋าเงินในพรรคบ้างขึ้นเป็นกันหมดต่างตอบแทนในขณะที่สสอีสานเนี่ย
อา
บางคนอาวุโส ตั้งหลายสมัย อย่างเช่นคุณฉลาดคำช่วงสส ร้อยเอ็ดอ่ะเป็นมา 8-9 สมัยนะแต่ว่าพอตั้งเนี่ยไปตั้งคุณน้ำ
อืม
คุณน้ำจิราพรสินธุไพรสสสมัยแรกเป็นสมัยที่2เป็นรัฐมนตรี หรือแม้แต่ว่าคุณวิสุทธิ์ชัยนารุณเนี่ยเป็นประธานวิป อาวุโสเคยเป็นประธานรองประธานสภามาแล้วเป็นประธานกรรมาธิการมาแล้วรอบนี้ควรจะให้ก็ไม่ได้
เออ
คือเขาเรียกว่าไม่มีค่ายไม่มีกลุ่มนายใหญ่ไม่ backup เพราะในพรรค เพื่อไทยเนี่ย ก็ปรับเพื่อกลุ่มก๊วนแก๊งการเมือง
ครับ
ทำให้สสอีสานก็ออกมาเคลื่อนไหวทวงตำแหน่งรองประธานสภาไงเพื่อชดเชยตำแหน่งรัฐมนตรี
ครับ ก็ขอแนะนำสสอีสานที่พลาดหวังรัฐมนตรีคราวนี้นะฮะคุณมีทางออกครับเลือกตั้งครั้งหน้าย้ายไปภูมิใจไทยนะครับเออแล้วไงต่อพี่
<laughs> สี่นะครับ ปรับเพื่อเอาใจกลุ่มทุน เราก็จะเห็นเนี่ยกลุ่มทุนที่เคยเป็นกลุ่มทุนพรรคการเมืองบางพรรค รอบนี้ ส่งคนก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเห็นไหมบางคนโน่นเป็นว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นโควต้าของพรรคไหนนะ บางคนก็เป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติ
อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นอีกซีกหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติคือพรรคโอกาสใหม่
อืม อืม
แต่ว่าได้เห็นไหมแล้วก็ได้ว่าการเนี่ยอันนี้ก็ได้ปรับเอาใจ กลุ่มทุน เราก็เห็นอันนี้กลุ่มทุนในพรรค ที่เป็นประเภทเป็นแคชเชียร์พรรคเป็นเหรัญญิกพรรค กลุ่มทุนในพรรคที่จ่ายเบี้ยเลี้ยงในพรรคเนี่ยก็เอาลูกหลานมาเป็นรัฐมนตรีเสีย
อา
อันนี้ก็เราก็เห็นว่าอันนี้ปรับเพื่อเอาใจกลุ่มทุน
ครับ
แล้วก็ห้า ปรับเพื่อเอาใจกลุ่มวัว เราก็เห็นอีกนะกลุ่มงูเห่าที่เขาเก็บมาหมดไงเพราะว่ารู้อยู่ว่าถ้าหากว่าไม่มีงูเห่าเนี่ยรัฐบาลมันปริ่มน้ำมาก มันเสี่ยงที่จะ ล่มสภาล่มตั้งแต่วันแรกแล้วเปิดมาก็ล่มแล้ว ก็เลยปรับเอาใจกลุ่มงูเห่าเพราะเราจะเห็นว่ากลุ่มงูเห่าบางคนงูเห่าไม่กล้าเป็นเอาลูกมาเป็น เอาลูกมาเป็นแล้วก็สุดท้ายก็บอกเป็นโควต้าของกลุ่มนั้นเป็นโควต้าของกลุ่มนี้แต่ว่าที่แท้ก็คือว่าอันนี้ปรับเพื่อ กลุ่มงูเห่าเพราะฉะนั้น5ข้อนี้ทำให้เห็นว่าครม.อิง2เนี่ยมันมีศักดิ์ศรีสมเกียรติสมศักดิ์ศรีหรือไม่เนี่ยก็ดูกันเอาเอง
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
พูดแทนประชาชนนะฮะคือเป็นครม.ที่อุบาท คือที่ปรับมาเนี่ยหนึ่ง ไม่เคยเห็นประชาชน และก็ความรู้ความสามารถของรัฐมนตรีที่มาเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาของประชาชนได้เอาอย่างนี้ละกันพี่เทพไทยผมขอถามเป็นรายบุคคลเลยก็แล้วกันนะ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติอันนี้มาในโควต้าของนายทุน ใช่ไหม
อันนี้เขาก็อ้างว่า เป็นโควต้ากลางก็คงจะเป็นโควต้าของกลุ่มทุนแหละ บางคนก็บอกเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติในอีกปีกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับคุณพีรพันธ์อีก18หนึ่ง แต่ว่าบางคนว่าไอ้18นี้แหละที่จะย้ายไปอยู่พรรคโอกาสใหม่
ซีกบฏ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นโควต้าของโอกาสใหม่ คือมันทับซ้อนกันอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ
ครับ ในฐานะพี่เทพไทยเป็นสสและผ่านงานการเมืองมาเป็นเวลาหลายสิบปีเนี่ยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะไปคุยกับทรัมป์จะไปคุยเรื่องภาษีทรัมป์จะช่วยในการส่งเสริมสินค้าการเกษตรให้ไปขายในทั่วโลกได้หรือไม่ได้ฮะ สำหรับรัฐมนตรีคนนี้
คือต้องเรี ยนว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันต้องใช้คนที่มืออาชีพหรือเขาเรียกเทคโนแครตเนี่ยไปเป็น คุณจตุพรเนี่ยพื้นฐานเนี่ยก็จบการปกครองรัฐศาสตร์อยู่กระทรวงมหาดไทยแล้วมาอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กระทรวงพาณิชย์ แล้วพาณิชย์ก็มีปัญหาเยอะแยะไปหมด ปัญหาในต่างประเทศก็กรณีจะไปคุยภาษีกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะว่าจะได้คุยเมื่อไหร่เพราะซ้ำเลื่อนมาอีก ไม่รู้จะทันหรือเปล่าด้วยซ้ำไป สอง ปัญหาภายในประเทศการค้าการขายของแพงสินค้าเกษตรถูก วันนี้ราคามังคุดเหลือกิโลละ8 บาท ค่าขึ้น5 บาทเจ้าของสวนได้3 บาท วันแรกที่รับตำแหน่งรัฐมนตรีจตุพรบินไปทันทีไปแบบ สร้างภาพทันทีจนถึงวันนี้ราคามังคุดก็ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปไหนฮะ ไปไหนไปไหนไปไหนผม
ไปพรหมคีรี ไปนครศรีธรรมราชไปดูปัญหามังคุด วันแรกเลย
อ้าว ไปแล้วตกลงก็ไม่เห็นขึ้นราคาแล้วไปทำไมเนี่ย
ก็ไปสร้างภาพไงเอาใจ
อ๋อ
ไอ้เห็นไงว่ารัฐมนตรีสนใจ
เออ เออ
แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นปัญหาของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันต้องใช้มืออาชีพและควรที่จะเป็น
อืมๆ
โควต้ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเน้นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็บอกว่าถ้าจะให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ต้องพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นมา2 ปีกว่าแล้วเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีเลยเพราะถ้าคุณจะปรับครม.เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจดีคุณต้องเอากระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยไปไว้ในมือพรรคเพื่อไทยทั้งหมด ไม่ใช่มาแจกเพ่นพ่านเรี่ยราดอยู่แบบนี้มันไม่บูรณาการเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังที่จะให้คุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์คนเดิมคือคุณพิชัยนริพพันธ์เนี่ยซึ่งประชาชนทั้งประเทศเนี่ยถมน้ำลายใส่ถมถุยว่าความสามารถในการทำงานเนี่ยแย่มากมาเจอกับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เอาเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าจะทำงานได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนประชาชนถมถุยอ่ะมาคนต่อมานะฮะ แปลกใจมากคือบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของครม.ชุดนี้พงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเห็นว่าเป็นหลานของคุณสุริยะส่งมา วันแรกที่ให้สัมภาษณ์บอกว่าจะปรับค่าแรงขึ้น650บาทช็อกกันทั้งประเทศพี่เทพไทยวิเคราะห์คนนี้หน่อยครับพงษ์กวินเนี่ยครับ
คือบังเอิญว่าพงษ์กวินหรือโฟมเนี่ยนะเขาก็เป็นเด็กน่ารักอ่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่ ผมก็คิดว่าให้ผมวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนี่ย มันควรจะเป็นคนที่เก๋ามีบารมีนะจริงๆตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นคุณสุชาติตันเจริญ
อือฮึ
ซึ่งเขาก็เป็นสสอาวุโสเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเป็นรองประธานมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าโอเคเขาไปได้ แต่ว่าอาจจะแรงเสียดทานของ คุณสุชาติเนี่ยสู้คุณสุริยะไม่ได้ สู้คุณสุริยะไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณสุริยะเนี่ยแกประกบนายกตลอดตั้งแต่นายกเศรษฐามานะไปไหนมาไหนก็จะเห็นคุณสุริยะประกบยืนมือกุมขมะมากุมอยู่นั่นเป้ากางเกงอยู่นั่นแหละครับเอาใจ
เออครับ
สุดท้ายเนี่ยผลักดันจนหลานตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีแรงงานไง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะถามว่าจะปรับครม.จะปรับค่าแรง650ได้หรือไม่เนี่ยโหยากมาก400 บาทรัฐมนตรีพิพัฒน์ทำมา2 ปีนะครับจะปรับ400 บาทเนี่ยรัฐมนตรีพิพัฒน์ ทำมา2 ปียังปรับไม่เสร็จ อันนี้คุณมาเนี่ยบอกว่าจะเอา650เนี่ยเอา400ให้ได้ก่อนเถอะครับก่อนที่จะโม้450เอา650ครับ
พี่เทพไทฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยหน้าที่หลักๆหรืองานที่ออกมาเนี่ยเรายังไม่เห็นนะคะนอกจากหน้าที่หลักคือมาเป็นวอลเปเปอร์ให้นายกอะฮะทีนี้เนี่ยผลงานที่ผ่านมาของคุณสุริยะเนี่ยต้องเรียกว่าไม่เคยเห็นอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันตลอดระยะเวลาที่เปลี่ยนกระทรวงนู้นกระทรวงนี้นั่งคมนาคมมาหลายหนก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะวันนี้เนี่ยคือตัวเองก็ยังทำงานไม่ดียังอุตส่าห์ส่งหลานมาเป็น รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานอีก คือคุณสุริยะไม่เกรงใจหัวประชาชนคนไทยเหรอคะคือผมพูดแบบตรงๆในฐานะที่พูดแทนประชาชนคนไทยว่าคุณไม่คิดถึงเหรอคะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นตำแหน่งในครอบครัวคุณเหรอคะของจึงรุ่งเรืองกิจเหรอคะคุณถึงเอาเด็กกระโปโลเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรี คือคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองอะฮะพี่เทพไทอะฮะ
คือคุณสุริยะเขาจะแค่อะไรวันก่อนเลือกตั้งปี62ด้วยซ้ำไปที่เขาไปดีเบตแล้วเขาประกาศว่า ให้บัตรไออัดเทปเอาไว้บันทึกเสียงไว้ว่าเขาจะไม่เป็นรัฐมนตรีแล้วจะไม่รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น แต่สุดท้ายเขาก็รับเขาก็เฉยหน้าด้านปกติก็ไม่รู้สึกอะไรไม่ต้องอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เอาหลานมาเป็นรัฐมนตรีถูกด่าคุณคิดว่าเขาจะ รู้สึก สำนึกอะไรเหรอก็ยากนะ ไอเสียสัจจะ แล้วก็มารับตำแหน่งไอ้นั้นยิ่งใหญ่กว่าอีกเขายังทำได้ไง ไอ้ผลักดันให้หลานมาเป็นรัฐมนตรีผมว่าเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเขา อันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าในพรรค เพื่อไทยเนี่ยคุณสุริยะ ถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็เห็นได้ชัดว่า
ครับ
เอาหลานที่พรรษาทางการเมืองน้อยมากอะไรมากเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการแรงงานได้เนี่ยผมว่า เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณสุริยะนั้นไม่ธรรมดาคือถ้าเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ครับ
เหมือนกับจะมาฝึกงานหรือรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอะไรสักกระทรวงหนึ่งเนี่ยฝึกงานเนี่ยผมว่าพออธิบายได้แต่พอมากระทรวงหลักกระทรวงเศรษฐกิจ แล้วกระทรวงที่มีต้องแก้ปัญหาเรื่องค่าแรงแบบเนี้ยเอาผมมาเนี่ยไปวันแรกเราก็เห็นภาพเนี่ยสั่นตกใจมันก็ยังบอกเลยมันตื่นเต้นมากมันตกใจแล้วก็พี่เลี้ยงก็ต้องไปคุณสุริยะก็ต้องไปประกบเหมือนกับส่งเด็กไปโรงเรียนอนุบาลเลยอ่ะพาเด็กไปเหมือนไปมอบตัวที่กระทรวงแรงงานเลยอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับก็เศร้าใจแทนประเทศไทยอะฮะอย่างหนึ่งคือประชาชนก็ฝากบอกมานะคะว่า ถ้าถนนเมืองไทยเนี่ยหนาเท่าหน้าของคุณสุริยะเนี่ยถนนเมืองไทยน่าจะดีอะฮะน่าจะไม่ต้องซ่อมบ่อยๆอ่ะก็ฝากมานะครับเอา รัฐมนตรีคนต่อไปฮะ คุณ อรรถกรศิริรัตนากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรน่าจะมาจากโควต้าพรรค กล้าธรรมคนคนนี้เขายังไงฮะก่อนหน้าที่เป็นพ่อใช่ไหมฮะแล้วก็มาเป็นลูก
เขาก็สัมภาษณ์เองนี่วันที่ไปรับงานอ่ะเขาก็บอกไม่อายว่าเขาได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยมาจากคุณธรรมนัส
อืม
คุณธรรมนัสให้เขา เขาเบียด บิ๊กอายคุณนฤมลได้เนี่ย แสดงว่ากระทรวงนี้เนี่ยมันหรือว่าพรรคนี้มันอยู่ที่อำนาจของคุณธรรมนัสชี้ขาด ตอนแรกที่เอาพ่อมาเป็นเนี่ยเพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐ กลัวจะถูกร้อง ว่าเป็นรัฐมนตรี ในข้ามพรรคมา ก็เลยเอานอมินีมาก็คือเอาพ่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วย ขัดตาทัพก่อนวันนี้พอได้กระทรวงเพิ่มมาอีกกระทรวงและกระทรวงเกรด A ด้วย คือกระทรวงศึกษาธิการก็ขยับ อาจารย์นฤมลเขาเป็นอาจารย์เก่าก็มาดูแล้วมันสมเหตุสมผล แล้วก็อรรถกรเขาก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร ก็ผลักดันให้ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นสายตรงของคุณธรรมนัส จริงๆใครเป็นกระทรวงนี้ก็ได้เพราะว่า นายรัฐมนตรีตัวจริงเนี่ยก็คือคุณธรรมนัสอยู่แล้ว
อ่า
เป็นให้มันครบเป็นให้มันเต็มเอาน้องชายมาเป็น รัฐมนตรีช่วยหนึ่งคนกระทรวงใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม คือกระทรวงเกษตรแต่ว่ารัฐมนตรีสองคนในขณะที่บางกระทรวงกระทรวงเล็กแต่ว่าเอารัฐมนตรีไปยัดเยียด เต็มกระทรวงอันนี้ก็จะเห็น ความลักลั่นในการตั้งรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้ครับ
ครับ อันนี้ ต้องฝากบอกกับคุณธรรมนัสนะครับในฐานะที่เป็นผู้ผลักดันนะฮะก็อยากจะบอกว่ากระทรวงเกษตรในการดูแลของคุณธรรมนัสเนี่ยจะมีผลงานที่ดีและที่สำคัญคือว่าจะให้คนไทยได้ชื่นชมว่าคุณธรรมนัสเนี่ยทำงานเก่งรอดูผลงานคุณธรรมนัสอยู่นะฮะนอกจากที่ผ่านมาคือแจกที่ดินให้กับเกษตรกรสปก.ซึ่งอันนี้เราถือว่าไม่ผ่านนะฮะ การแจกที่ดินให้เกษตรกรถือว่านี่ไม่ใช่ผลงานนะฮะต้องพูดให้ชัดเจนอันนี้ประชาชนฝากบอกมา